สวัสดีค่ะ มาพบพ้อคนไทยใน Tunisia อีกแล้วค่ะมื้อนี้สำบายดีกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ <laughs> ได้เมนูอยากกินผักค่ะ เมนูกินผักวนไปนะคะ กว่าจะได้กินสะระแหน่ก็เหี่ยวแซ่บๆค่ะมื้อนี้ได้หยังมาติค่ะ ได้ป่นป่นทูน่า <laughs> เมนูนึกอยากกินค่ะดึกแล้วค่ะเนาะช่วงนี้ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ถือศีลอดเนาะค่ะกินหยังมันก็บ่แซ่บบ่นัวเนาะค่ะดึกๆมากก็อยากกินนะคะก็กินผักค่ะ เมนูกินผักนะคะ ผักกับก้อมแก้มเก็บในสวนนี่แหละค่ะไข่ต้มเนาะค่ะเนาะมามากินให้เบิ่ง <laughs> ซ้ำนี่ก็กินให้เบิ่งเบิ่งให้แน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> มาดึกแล้วค่ะอยู่นี่สี่ทุ่มกว่าละค่ะเนาะค่ะอีกจักหน่อยก็สิดึกกว่านี้เนาะดึกกว่านี้ก็สิแม่นนอนเนาะค่ะเนาะ นะ มาค่ะมากินนำกันเนาะค่ะเนาะดึกแล้วก่อนสิกินกะฝากช่องน้อยๆไว้คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะช่วงนี้กะบ่มีคลิปอีหยังพิเศษเนาะค่ะเนาะกะพยายามหาคลิปลงแต่ว่าก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเป็นคลิปเบรกเฮ็ดไปเนาะพอบ่พ่อบ่ให้ช่องมันว่างเกินไปเนาะค่ะเนาะขึ้นไลฟ์ก็บ่ค่อยได้ขึ้นเท่าใดกะฝากเป็นกำลังใจฝากเบิ่งให้แหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> พอได้เวลาตื่มกันเนาะค่ะเนาะเบิ่งให้ยาวๆเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะถือซะว่ากินกินข้าวให้เบิ่งเนาะภาษาเบิ่งลาวซาแม่ Yai ต้อย <laughs> นะมาค่ะมามากินนำกัน ดึกล่ะได้ไข่ต้มน้ำจ้ะ กินหยังมันก็บ่แซ่บคือกินแนวกินบ้านเฮาเนาะนี่ล่ะเขาว่าลาวเนาะลาวตาขาวอีหลี <laughs> มาค่ะคำแรก อืม แซ่บดีอยู่จ้ะ อยากกินผัก สอนเป็นเกะกะ <laughs> อืมตำทูนาจ้ะตำป่นทูนา ได้มาแต่นำอัญญาล่ะอัญญาบอกตะกี้ติดใจ อืม แซ่บ กินแซ่บคือเก่า มาค่ะมา อืม หอยมีแจ่วเผ็ดๆกับมันมันอยู่จ้ะ อืม ผัก มียอดกระถิน มีคะน้าสด ยอดกระถินงามงาม อืม มีแห้ง มื้อนี้ตำเผ็ดเผ็ด เตรียมน้ำไว้ก่อนจ้ะ ว่าบักพริกนี่เผ็ดแห้ง <laughs> บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ ลูกโดดก็เอามาปานสิกินได้เลยจ้ะ เอามาประดับฉาก <laughs> สวยงามไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มาเด้อยายกลม อัญญาราตรีน้องแคลีน้องหน่อย อืม แซ่บ ผักซี่หอมแบบนี้จ้ะ ซี่หอมมันก็ปลูกเอง ม้วนเข้าไปครับนึง เมนูอยากกินผักนะจ๊ะ แซ่บ ได้กินข้าวกินแจ่วแล้วมันมีแห้ง มาเด้อจ้ะทุกคนมากินนำกัน เด็กยุโรปเอาสิเช้าไทยอ่ะ ตอนเนี้ย กินน้ำไหนก็แซ่บ หอมอย่างสิบ่จ้ะ น้ำป่น ถือคันคักก็ผักกระถินจ้ะ ม่วนเขาคำยังไง กินหยังก็บ่แซ่บ บ่เลิกบ่แซ่บเลิกนะจ๊ะ เป็นบ่ผู้ใดเป็น ผักม่วนเขาคำใหญ่ๆ คุย อืม อืม ได้กินแนวจังซี่แล้วมันมีแห้งยาวๆไหมจ้ะ รู้จักร่างกายมันได้ของหมักจังซี่ไหมจ้ะ แซ่บ แซ่บนัวแซ่บแซ่บ กินกับกระถินแห้งถือกัน ม่วนเขา ไข่ต้มอืม ต้นหอมสดกับนี้จ้ะ อืม แซ่บ ได้กินแล้วม่วนผักแล้วมีความสุข อืม อืม เจริญอ่ะ เจริญอาหารพี่น้อง ได้กินแนวสิเราเจริญอาหารเข้ามาละ สงสัยจะได้เติมข้าวแล้ว อืม แซ่บผักเนาะ แซ่บ แซ่บภายในสิบนาที ฝากน้ำมือแล้ว กินโดนหลายเพื่อนสิเบื่อกินเขากับปนซื่อๆกับไม่ข่อยเบิ่ง เป็นสิบนาทีก็จ้ะ เบิ่งให้เด้อจ้ะ แซ่บไปดิ ไข่เหลืออยู่สิบนึง จะไปกินต่อเลยจ้ะเด้อเพราะท่านอิ่ม <laughs> จะเลื่อนอาหารเนาะ คลิปนี้เนาะค่ะเนาะกินแล้วอิ่มแล้วกินอย่างรวดเร็วนะจ๊ะเฝ้าน้ำเวลายานเวลาหลาย ก็ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะเด้อที่รับชมรับชมจนจบเนาะค่ะเนาะก็จังไดก็ฝากเป็นแรงใจให้กับ <coughs> ช่องคนไทยใน tunisia ในเด้อค่ะเด้อพ่อเป็นกำลังใจเบิ่งให้เล่าแน่ <laughs> ไม่ใช่ต้อย <laughs> เนาะค่ะก็สิลากันไปซ้ำนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะเข้ามารับชมค่ะบ๊ายบายค่ะ